โอเคครับมาพบกับพี่พิเนตต่อเลยครับ พี่พิเนตครับแปลงนี้อายุกี่เดือนครับ
แปลงนี้ย่างเข้าเดือนที่5แล้วครับ
กำลังย่างเข้าเดือนที่5เนาะ
ครับ
นี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหครับ ความโดกนี่ยอมเขาเลยครับ นะครับ เดี๋ยวความใหญ่ก็มาครับนี่ฮะ โอ้สวยจริงๆครับพี่พิเนตครับรอบตัวเลย
ใช้ได้เลยนะฮะดกมาก
ดกมากครับนะครับเราลองขุดอีกหลุมนึงนะฮะ นะครับความดกก็ไม่แพ้กันฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นะครับกำลังจะใหญ่ไปได้อีกเยอะครับนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับให้ดูครับเราไม่ได้ขุดแปลงอื่นหลุมอื่นนะฮะ นะครับเราขุดแค่2หลุมนี้นะครับอ่ะมาพูดคุยกับพี่พิเนตครับ เคล็ดลับของพี่พิเนตนะครับในการบำรุงดูแล นะครับ มีอะไรอย่างไรบ้าง
ก็คงเหมือนเดิมๆเพราะเราเคยลองใช้ 4Tree มาแล้วนะครับ ก็ ปีนี้นี่5 เดือนนี่ฉีดไป3 ครั้ง
ฉีดไป3ครั้งแล้ว
ครับ 4Tree ครั้งที่3เพิ่งจะได้ฝนเพราะเอิญมันไปกระทบแรงแล้วเครื่องเสีย แต่ก็โอเคฝนมาช่วยตอนนี้กำลังเบ่งหัว ครับผม
นะครับฝนมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ฝนได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วครับเรื่องจะเริ่มเนี่ยถ้าขออย่างนี้อีกสักเดือนหนึ่งคงจะดีครับ
ครับคงจะดีแน่นอนเนาะ
ครับ
และแน่นอนครับพี่พิเนตก็ถือว่าเป็นผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับถือว่ามีประสบการณ์แตะ10 กว่าตันต่อไร่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับคาดการณ์จาก สภาพของปีนี้นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ณเวลานี้เนี่ยคิดว่า น่าจะอยู่ประมาณกี่ตันต่อไร่ครับ
แปลงระยอง4เนี่ยคาดไว้น้อยๆกะว่าจะสัก8 ตันขอไม่ต่ำกว่า8 ตันแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วครับ ดูจากสภาพ
โอเคเนาะ นะครับก็สัก8 ตันนี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคแล้วครับดีแล้วครับเกินคาด
นะครับแล้วในส่วนของต้นทุนการผลิต นะครับการปลูกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ใช้อะไรก็จ้างปลูกแล้วเราก็รดน้ำฉีดโฟที ไป2 ครั้งเดือนละครั้ง
ครับ
นี่แปลงนี้น้อยหน่อยได้3 ครั้ง5 เดือนเดือนที่5นี้ไม่ได้ฉีด
ครับแล้วปุ๋ยเปยอะไรได้ใส่ยังครับ
ก็ไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
<laughs> โอเคเลยนะครับน่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวตอนพี่วิเนศขุดเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับและแน่นอนครับรอบที่แล้วก็แตะ10 ตันต่อไร่ไปเรียบร้อยแล้วครับ11 ตันด้วยเนาะรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่วิเนศนะครับ ลดต้นทุนแบบนี้แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ด้วยนวัตกรรมนะครับตัวนี้ฮะ ถือหน่อยฮะถือหน่อยฮะ นะครับ โอเคเลยนะครับโอเคครับนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้บ้างครับ
ก็ต้องลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้ผมนี่ปีที่2แล้วฮะลองปีที่2ก็ติดใจแล้วครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่วิเนศมากครับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ